สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขเด็ดอาจารย์ดังมาแชร์อีกแล้วนะคะ วันนี้ทางช่องมีข่าวมาแจ้งท่านผู้ชมนะคะ เลขอันค่ะท่านผู้ชม วันที่ 16 เดือน 3 2564 เลขอันแจ้งข่าวด่วนนะคะ 564 ทุกประตู บนล่าง 43 34 46 64 95 59 จ่ายครึ่งเดียวนะคะ 446 685 985 ทุกประตูปิดลับค่ะ ขอแจ้งข่าวมาเพื่อทราบนะคะ วันนี้ทางช่องมีแนวทางเลขด่วน ชุดรวยทันใจ ลุงแป้น แอดอัน แอดสุย พี่ควายคนโก้ แอดมาลีนะคะ ชุด 2 ตัวของแอดมาลีล่างนะคะ ก่อนจะเข้าไปชมแนวทางฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เข้าไปชมแนวทางกันเลยนะคะ เรามาประเดิมแนวทางแรกกันเลยนะคะ วันที่ 16 เดือน 3 64 ค่ะ ชุดสรุปล่างให้เด่นที่ 9 นะคะ 93 92 ค่ะ เรามาดูเลขด่วนกันเลยนะคะ งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม เลข 3 ตัวล่างรางวัลที่ 1 เด่น 421 963 672 816 468 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวล่างนะคะ 26 27 62 63 88 แล้วก็ 89 ค่ะท่านผู้ชม ขอขอบคุณแนวทางด้วยนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ แอดสุยค่ะ ชุด 2 ตัวนะคะ 61 67 69 91 97 71 ค่ะ เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งแนวทางนะคะ งวดวันที่ 16 เดือน 2 64 หลวงพี่ท่านให้ 193 ละออกล่าง 39 งวดวันที่ 1 เดือน 3 64 ท่านให้ 853 35 ออก 538 เรามาดูงวดนี้วันที่ 16 เดือน 3 64 ท่านให้ 403 ตัดชุด 43 03 04 นะคะ เราตามดูนะคะวันที่ 16 มีนาคม 64 จะมาหรือเปล่านะคะ ขอขอบคุณทุกแนวทางนะคะ เรามาต่อกันเลยค่ะชุด3ตัวนะคะ4 5 6ชุด2ตัวนะคะ39 49เรามาต่อกันที่หวยยโสธรนะคะ63เน้นล่างหนักๆนะคะ69เน้นล่างหนักๆเหมือนกันค่ะ61 31 39 91 53เน้นบนหนักๆ59เน้นบนหนักๆนะคะ653หนักๆเลยนะคะ659หนักๆค่ะโชคดีหวยยโสธรขอขอบคุณแนวทางนะคะจะจัดหนักจัดเบากันแล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะขอให้เฮงๆค่ะ เรามาต่อกันที่แนวทางของพี่ควายคนโก้นะคะแนวทางรัฐบาลเน้นล่างอย่างเดียวนะคะ65 62 52 58ค่ะเรามาต่อกันที่อีกหนึ่งแนวทางแอดอันนะคะชุด3ตัว5 8 9 5 8 6ชุด2ตัวนะคะ58 59 89 56 86ค่ะขอขอบคุณทั้ง2แนวทางนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะแนวทางของพ่อจ้ำนะคะ ชุด3ตัว292 106 751นะคะชุด2ตัว67 57แล้วก็40นะคะเรามาต่อกันที่ชุดสรุปหวยคิดสูตรค่ะบน361 61 364 64 366 66เน้น366รอง361กัน364ล่าง67เน้นเน้นแบ่งปันด้วยใจแอด9741นะคะรอผลวันที่16 มีนาคม 2564นะคะ ขอขอบคุณทั้ง2แนวทางด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่แนวทางของลุงแป้นค่ะ ชุด3ตัว 894 ชุด 2 ตัวนะคะ 94 31 91 60 นะคะ 3 ตัวท้ายนะคะ 188 448 ค่ะ เรามาต่อกันที่แนวทางไทยรัฐนะคะ เลขที่เด่น 3 8 2 4 9 นะคะ ตัดออกมาเป็นชุด 3 ตัวนะคะ 3 8 9 2 4 8 4 3 2 9 4 2 นะคะ ชุด 2 ตัว 82 และ 93 ค่ะ ขอขอบคุณทุกแนวทางทุกอาจารย์ทุกสำนักด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมแนวทางของทางช่องด้วยนะคะ ใกล้เข้ามาแล้วขอให้ท่านผู้ชมเฮงๆปังๆนะคะ แล้วพบกันใหม่แนวทางต่อไป สวัสดีค่ะ